ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ตรวจเยี่ยมศูนย์รับส่งต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ ที่ศูนย์รับส่งต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ ชั้นหนึ่ง อาคาร ห้า ชั้น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าตรวจเยี่ยมศูนย์รับส่งต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ โดยศูนย์นี้จัดตั้งขึ้นเพื่อรับเรื่องการขอเตียงของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยจะประเมินอาการผู้ป่วยเบื้องต้น ก่อนจะเข้าระบบการแยกกักตัวที่บ้าน Home Isolation การแยกกักตัวในชุมชน Community Isolation ในการส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสนาม รวมทั้งการประสานการเดินทางกลับของผู้ป่วยไปรับการรักษาที่จังหวัดภูมิลำเนา และการให้คำปรึกษาในการปฏิบัติตนของผู้ป่วย โดยสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ถึง สี่ และ ศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ ถึง สี่ โดยศูนย์รับส่งต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา หรือลงทะเบียนได้ด้วยตนเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือผ่านลิงก์ เอช ที ที พี วี อี บี เอ พี พี ดอท เอส พี เค โอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอฟ ไอ เอ็น ดี บี อี ดี สแลช และการหาเตียงสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่สายด่วน หนึ่งหกหกแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา กรณีฉุกเฉินติดต่อสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออเราลุ้นมาก
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.